การบินไปเมืองนอก ทีๆนานๆมีผลเสียอย่างไรต่อการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองหรือครับ
นายกบินไปนอกไม่ผิดอะไรนะครับ แต่ถ้าไปนานๆเนี่ยอันนี้ผิด บังเอิญมันมีงานประชุมครั้งแรก สมัชชาสหประชาชาติ สมัยสามัญที่ครั้งที่เจ็ดสิบแปดที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยปกตินายกรัฐมนตรีก็จะไม่ไปครับถ้าเพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ก็จะมอบรองนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีต่างประเทศไป
ครับ
อันนี้ผมผมพูดในเชิงบริหารเลยนะครับ
อือฮึ
ผ่านมาวันที่สิบเอ็ด สิบสองเพิ่งเสร็จรายงานเสร็จวันที่สิบแปดถึงยี่สิบสี่ไปเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นการประชุมนานาชาติซึ่งเขาเซตแผนกันมาอยู่แล้ว นะครับมันไม่มีเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยอะครับส่วนการเดินทางอื่นๆไปเยือนกัมพูชาบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์ เอ่อลาว อันเนี้ยไปได้ เพราะเป็นการเยือนมิตรประเทศในฐานะเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่
อือฮึ
ในอาเซียนแต่ก็ยังขาดอีกนะ ท่านยังไปไม่ครบเลย ท่านควรจะไปให้ครบ อันที่ท่านไปอีกก็มีสาธารณรัฐประชาชนจีนอันถามว่าไปก็เหมาะไหมก็ควรไปนะ แต่ถามว่ามันใช่เวลาที่จะไปหรือยังเพราะเป็นการประชุมเวที เรื่อง One Belt One Road อ่ะไอหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นไอ้ Belt and Road Forum อ่ะ มันไม่ใช่หน้าที่นายกอ่ะ ต้องเข้าใจว่าอันไหนควรไปอันไหนไม่ควรไป
อืม
การไปประชุมอาเซียนกับรัฐอ่าวอาหรับที่ซาอุดิอาระเบีย ก็ดูเหมือนว่าจะดีแต่บางเรื่องเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไป เพราะว่าท่านเพิ่งเริ่มอีกเพราะท่านเพิ่งเปิดกันยาเนี่ยท่านไปนะครับ
อืม
หนึ่งเดือนหลังจากแถลงเนี่ยท่านไปทั้งหมดนะเฉพาะเดือนกันยานะครับสิบแปดกันยาถึงยี่สิบสี่ไปนิวยอร์กยี่สิบแปดไปกัมพูชา นะครับพอแปดตุลาท่านไปแปดถึงหกท่านไปฮ่องกงอันนี้ไม่รู้ไปทำไม
ครับ
อ่าแล้วก็สิบไปบรูไนสิบเอ็ดตุลาไปมาเลเซียสิบสองไปสิงคโปร์อันนี้รับได้เพราะว่าไปเยือนอาเซียนเนาะสิบหกถึงสิบแปดอันนี้ผมมี question ว่าทำไมสิบแปดตุลาไปไปจีนนะสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดไปซาอุผมก็ยังมี question อีกเพราะเพิ่งทำงานเดือนเดียวจะไปขายของมันยังขายอะไรไม่ได้อ่ะยี่สิบเก้าถึงสามสิบไปลาวอันนี้รับได้เพราะว่า ไปใกล้ๆอาเซียนทีนี้พอสิบสองถึงสิบเก้าท่านไปซานฟรานซิสโกอีกแล้วไปประชุมเอเปก แต่อย่าลืมนะครับตอนเราเป็นเจ้าภาพเอเปกเนี่ยผู้นำทุกชาติก็ไม่ได้มาประเทศไทยนะ นะครับไม่ได้มาครบหรอกครับทีนี้พอไปประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นอีกเขาเรียกทวิระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่น ที่โตเกียว นะสิบสี่ถึงสิบเก้าผมก็ว่าไม่จำเป็นท่านนายกต้องไป พออาเซียนออสเตรเลียท่านก็ไปอีกแล้ว นะ
ฮะ
สี่มีนาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอีกอะไปถามดูสิครับผู้นำอาเซียนสิบประเทศไปครบหรือเปล่าที่เหลือก็มีไปซูริกดาวอสประชุมเรื่องโลกร้อน ไม่ได้ครบทั้งโลกเหมือนกันอีกประเทศมีครับมีสองร้อยกว่าประเทศในโลกนะครับ
ครับ
ท่านไปประชุมศรีลังกาไทย Business Forum เนี่ยนะ
ฮะ
ไม่ใช่หน้าที่เลยผมเห็นท่านนั่งเป็นเป็นพยานให้รัฐมนตรีต่างประเทศเซ็นเอกสารนะ
ฮะ
มันก็เป็นหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศไม่ใช่หน้าที่ท่านและพอไปงานท่องเที่ยวที่เบอร์ลินก็ไม่ใช่หน้าที่ท่านนะ ยังโชคดีนะพบกับนายกรัฐมนตรีเขาอะไปฝรั่งเศสนะเอมูเนมาครองคุณมาครองแกมาแกก็พบตอนเอเปกเสร็จแล้วแกก็ไปสนามมวยไปเยาวราชอะนะครับ
อืมอืม
นี่พูดในฐานะประธานกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาไทยฝรั่งเศสนะในสาระมันมีเรื่องบางเรื่องที่เขาดีลกันอยู่แล้วอ่ะโอเคตอนตอนเนี้ยมันไม่เหมาะสมแล้วกันนะผมสรุปนะครับ
อืม
แล้ว